สวัสดีครับกระบะสวยพร้อมใช้แคปยกสูงเป็นตัวนาวาร่านะครับ 2.5 ตัวเคลิเบอร์นะครับปี 19 ปีใหม่ครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์เป้ซื้อมา 2 คันไปคัดมาให้แล้วนะครับเรียกว่าหามาได้แค่ 2 คันจริงๆสำหรับตัวแคปออโต้นะครับที่ขับง่ายขับดีได้ทั้งบ้านนะครับใครหากระบะพร้อมใช้เกียร์ออโต้นะย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาเบาๆครบๆถูกๆแบบนี้นะครับ ได้ทั้งบ้านเลยขับง่ายมากนะครับผมบอกเลยว่าราคาแค่ 389,000 ได้นาวาร่าหล่อๆนะครับหน้าใหม่ๆ ปีใหม่ครับปี 19 รถเดิมแบบนี้เลยนะครับภาษีพรบไปต่อให้ครบนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ยางกิ๊บกิ๊บใหม่ๆนะครับรถสีเดิมแลกเกอร์ไม่เคยเคลียร์นะครับคันนี้เป็นกระบะที่บอกเลยว่าพร้อมใช้พร้อมขี่นะครับเกียร์ออโต้ด้วยขับสนุกขับสบายขับง่ายดูแลง่ายปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมี163แรงม้าครับรถเดิมๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับซื้อให้พ่อให้แม่ใช้ให้ลูกให้หลานได้หมดเลยขับได้ทั้งบ้านเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นาวาร่าคันนี้ราคานะครับบอกเลยนะ คุ้มมากครับ ถูกไปแล้ว 60% นะครับราคาถูกลง 60% นะครับได้ปีใหม่ด้วยนะครับปีใหม่เกียร์ออโต้อีกนะครับราคาถูกนะครับผมขายเท่ากับตัว Black Edition ที่ราคาแค่ 389,000 แต่อีกคันหนึ่งสีแดงดำนะครับกับสีดำได้ในเรื่องของตัวรถแค่เป็นตัวเกียร์ manual นะแต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาถูกเท่ากันนะครับบอกเลยว่าใครซื้อก่อนคุ้มก่อนนะครับซื้อแล้วคุ้มต้องนาวาร่าตัวนี้เลยนะครับ 389,000 ถ้าผ่อนก็อยู่วัน 6,900 7,000 เท่านั้นนะครับโคตรคุ้มโคตรถูกเป้เป็นเรียกว่าฝ่ายเนาะฝ่ายขายนะครับที่มีความรู้เรื่องรถนะครับดูรถเป็นนะครับจบช่างจริงนะครับจบช่างแล้วก็ดูรถเป็นด้วยนะครับลูกค้าได้รถที่สวยนะครับได้ที่ปรึกษาการขายนะครับที่รู้เรื่องรถจริงๆนะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับเป้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับสต็อกแน่นๆตรงนี้นะครับรถเยอะและรถเรียกว่าเยอะแยะเลยนะครับมีทุกแบบทุกสไตล์ครับทุกแขนงเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะว่านาวาร่าคันนี้นะครับเดิมหล่อสวยยังไงน่าใช้ยังไงนะครับมาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ อย่างแรกหน้าเขาหล่อดุดันบึกบึนแบบนี้นะครับ ได้ในเรื่องของไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าเป็นสเปคตัวท็อปเลยไฟหน้าลูกแก้วนะครับนี่คือตัวท็อปสเปคตัวท็อปเลยมีไฟ daytime สีขาวให้นะครับไม่พอครับตัดกรอบด้วยโครเมียมมีไฟตัดหมอกให้พร้อมแบบนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆและหล่อนะครับสภาพเดิมเงางามนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับแลกเกอร์ไม่เคยเคลียร์ สภาพเดิมสวยครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวามุมเรียกว่าโอวิวเนี่ย360เลยเห็น เรียกว่าสิ่งกีดขวางรอบคันเห็นหมดนะครับเป็นตัวกระบะที่ออปชั่นมาโคตรคุ้มโคตรครบนะครับรอบคันส่วนตัวแม็กครับ แม็กเดิมโรงงานขอบ 18 ยางปี 23 เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับอยู่ร้านสปาให้บอกเลยว่าใหม่กิ๊กกว่านี้แน่นอน อันนี้เป็นคราบดงคราบดินปกตินะครับ ดอกยางหนาเป็นนิ้วนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมกระจกมองข้าง เป็นโครเมียมปรับไฟฟ้านะครับ สภาพดีๆ แบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกัน กระจกนิสสันครับ เห็นไหมครับ ติดฟิล์มกรองแสงด้านหน้า 60 ด้านข้าง 80 ติดมาครบครับ สภาพสวยเดิมนะครับ หูจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับ หูจับเป็นโครเมียม สภาพสวยเดิมมีปุ่มล็อกให้ด้วยนะ เรียกว่าครบเครื่องนะครับนาวาร่าตัวนี้นะครับ ตะเข็บเดิมรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมหัวนงน็อตเดิมนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวามีให้ครบจอใหญ่ๆ touch screen ได้เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะเรียกว่าเบาะผ้าที่นั่งและนุ่มนะครับ soft touch ดีมากนะครับ นั่งนุ่มเอนพิงสบายนะครับ ไม่ปวดก้นเนาะสภาพกริบเลย และ cab ก็เปิดได้นะครับ cab เปิดได้นะครับ ตัวเบาะต่างๆด้วยเลยครับเบาะเดิมๆเบาะหนังนะครับ หนาๆตึงๆ โครงสร้างเดิมครับ แล้วก็ตัวทงตัวถังก็เดิมเช่นกันนะครับประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับ อยู่ครบนะ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับซอกประตูด้วยนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ สภาพสวยเดิมนะครับ เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วเนี่ยรถเดิมนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เป้ขายรถนะบอกเลยนะครับว่ารถเดิมครับ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ตะเข็บรอยต่อครับ นี่ครับเดิมๆเห็นไหมตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมสวยนะครับ นี่เดิม นะครับเป็นอาร์คชัดๆคมๆแบบนี้นะครับใครสนใจโทรมาได้แคลิบอยนะครับมีมาให้ครบๆนะครับ ฟังก์ชันครบแบบนี้ สนใจโทรมาเลยแคลิบอยสีเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะ สีเดิมแท้นะครับกันชนท้ายมีกล้องถอยให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุด ตัวนี้เป็นตัว V นะครับ ปกติจะเจอแต่ตัว E ใช่ไหมแต่ตัวนี้ได้ตัว V เกียร์ออโต้นะครับ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ ด้านในยังกริบยังใหม่นะครับแม็กไลเนอร์ใหม่เอ็มคลิปของนิสสันนะครับ ตะเข็บรอยต่อต่างๆ ดูได้เลยครับ ท้ายเดิมนะครับ นี่หัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ นี่ครับซีลเดิมฝาทงฝาท้ายเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ นี่สภาพเดิมนะ มีแต่คราบฝุ่นคราบฝุ่นเท่านั้นนะครับ มีแต่คราบฝุ่นคราบฝุ่นเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าล้างมาแล้วนะครับ ล้างมาเฉพาะข้างนอกเนาะข้างในยังไม่ล้างเลยนะครับ นี่เดี๋ยวรูปให้ดูนะไปเข็บเป็นอาร์คเห็นไหมครับชัดทุกเม็ดคมทุกจุดรอยพับเหล็กเดิมนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้ อ่ะคันนี้ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ราคานะครับ 389,000 ได้ตัว V ด้วยนะครับ ช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับคันนี้ใช้งานต่างจังหวัดมาแน่นอนดินแดงแบบนี้นะครับ สภาพเดิมรถบ้านรถเอ้ยไม่ใช่รถบ้านรถแต่งงานครับ ใช้ต่างจังหวัดนะครับ สภาพใช้เหมือนรถบ้านเนาะเดิมๆนะครับ ประวัติศูนย์นะเห็นไหมคำว่า Caliber กริปแบบนี้นะครับ สันคมชัดเจนครับ ยางปี 23 เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วครบคุ้มนะครับ น่าใช้นะครับ ออปชั่นครบอ่ะเดี๋ยวไปพาดูด้านในออปชั่นโคตรคุ้มนะครับ อันนี้คราบแว็กนะขัดออกนะครับขัดออกนะ บอกก่อนเลยนะครับคราบแว็กเฉยๆนะครับกระจกพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับ แล้วก็แผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ เพจเดิมนะครับ ตัวปุ่มฮีเตอร์ก็มีให้นะครับ ล็อกเทคก็มีให้ล็อกเบรกล็อกคลัตช์มีครบนะครับแป้นเบรกยังใหม่กริบไมล์ก็ประมาณ130,000เองนะครับไมล์130,000เองนะครับ เกียร์ออโต้จอนะครับ touch screen ได้พวงมาลัยเป็นแบบfull option นะครับ มี cruise control ให้ รับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เสาก้านวิทยุก็ปรับระดับได้แบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมเกรด A นะครับ คันนี้เป็นกุญแจ keyless เนาะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเหยียบเบรกให้ดูสตาร์ทให้ดูนะ มาดูกันนะครับ กล้องรอบคันฟังก์ชันครบๆนะครับ กล้องรอบคันฟังก์ชันครบๆนะครับเมื่อกี้เผลอไปเหยียบคันเร่งนะครับเผลอเหยียบคันเร่งนะครับดีเป็นเกียร์ออโต้นะไม่งั้นพุ่งแน่นอน เห็นไหมครับ อันนี้กุญแจ Key System Error ก็คืออะไรครับกุญแจรีโมทถ่านหมดนะครับถ่านหมดนะ ต้องกุญแจไปใกล้นะครับ อันนี้คือถ่านหมดนะ ต้องไปเปลี่ยนถ่านนะ ถ้ากุญแจถ่านหมดก็ต้องเอาไปใกล้ถึงจะสตาร์ทได้นะครับ แล้วก็จอจะ touch screen ได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีแผนที่ให้นะครับ วิทยุ FM Bluetooth นะครับ แผนที่นำทางมีครบเลยเห็นไหม เนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ใครอยากได้คันนี้ไปก็โทรหาไปได้นะครับ 0947894848 ไมล์130,000เท่านั้นนะครับ ไมล์130,000กระบะดีเซลนะครับ สวยน่าใช้พวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ นี่ปรับได้นะครับ ฟังก์ชันครบๆสภาพสวยนะครับ ได้แอร์ออโต้นะครับ แบบ dual ด้วยซ้ายขวาอิสระกัน หรือออโต้ก็ได้ ได้หมดเลยตอบโจทย์นะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ และดูกล้องนะครับ กล้องถอยมีให้แบบนี้ ทางซ้ายเป็น 3D มองซ้ายมองขวาโอวิวเห็นไหม เนี่ยครับ ครบเลยนะครับทางขวาเป็นกล้องถอยกล้องหลังครับ แล้วก็บอกองศาการเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ของพวงมาลัยเห็นไหมทำให้เรารู้เลยว่าการถอยนะครับ การระยะได้ถูกต้องเลยนะครับ ถูกต้องแม่นยำออปชั่นครบต้องนาวาร่าคันนี้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้ขอดูกล้องหน่อยกล้องหน้าเนาะมีกล้องหน้าด้วยนะครับ มีครับซ้ายขวาโหลดอยู่นะครับ ทางซ้าย 3D นะครับ ตรงนี้เป็นกล้องหน้าเนาะอ๋อสายหลุดเหรอ สายกล้องหลุดนะครับ ให้ดูนะครับเกียร์ถอยปุ๊บนี่เลยครับเป็นไง ครบๆนะครับ ปรับกล้องได้หมดเลยเห็นไหมครับนี่สภาพเดิมกิฟนะครับสวยงามครับ คันนี้ใครสนใจบอกไปได้นะครับเกียร์ออโต้นะได้เกียร์ออโต้นะครับราคาถูกราคาดี 389,000 ครับคุ้มครบครับดีเซลด้วยนะครับเดี๋ยวไปพาไปดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงนะครับ รถเดิมๆสภาพพร้อมใช้ครับเกรด A แบบนี้นะครับ ไปขายรถกระบะล้วนๆเลยโดยเฉพาะนะครับ อยากได้กระบะนึกถึงเป้เพชรยนต์ครับขายกระบะเกรด A พรีเมียมครับมี4ประตูตัวเตี้ยตัวสูงครบหมดเลยอีซูซุนิสสันโตโยต้านะครับ รถเดิมสภาพสวยครับ ใครสนใจคันนี้นะ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 ครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับนี่ เดิมๆป้ายแดงนะครับ ฝาเดิมซีลเดิมครับ สภาพงามเลยเห็นไหมครับ คันนุงคันหน้าสภาพเดิมนะครับ เดิมนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ระบบเบรก ABS 4ล้อนะครับ แก้มเดิมนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับฝาเดิมนะครับนี่ฝาเดิมเห็นไหมซีลเดิม ฝาเดิมซีลเดิมฉนวนเดิมนะครับ เครื่องนะครับก็เดิมเหมือนกัน คันนี้ใครสนใจโทรหาเป้ได้นะครับ 094 789 4848 ครับ สภาพสวยพร้อมใช้กระบะดีเซลเดิมๆแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาดี 389,000 ขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ มีโปรแคมเปญพิเศษให้ด้วย ลูกค้าคนไหนสนใจกระบะ Smart Cab นะครับ ยกสูงตัวนี้ 2.5 ตัว V ดีเซลนะครับ ปี 19 ราคาแค่ 389,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 6,900 ถึง 7,000 นะครับ และผมบอกเลยว่ารถเดิมๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนเป้ขายรถนะครับ กระบะพร้อมใช้นะครับ มีการตรวจสภาพให้พร้อม 200 กว่ารายการนะครับ บอกเลยว่ารถได้มาตรฐานเกรด A แน่นอนนะครับ เป้ขายรถนะครับ รับประกันให้ รับประกันหลังการขายให้ ดูแล service ให้ทั้งหมดของเหลวเปลี่ยนให้ก่อนปล่อยด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่ารถสวยเดิมตรงปกแบบนี้ซื้อได้ครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างขวามือ add ไลน์นี้ได้ ID ไลน์นะครับ pae_dimond ครับ หรือโทรที่เบอร์เป้โดยตรงเลยพร้อมรับสาย ยินดีให้บริการครับ ตอบไวให้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ และผมบอกเลยว่าบริการนะครับ เป็นกันเองคุยง่าย ครบจบที่นี่ครับ มาหาเป้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยก่อนใครพรุ่งนี้เดี๋ยวมีรถมาถ่ายให้ดูนะครับ กดติดตามไปเลย มีรถสวยพร้อมใช้อีกหลายๆคันเลยนะครับ